การ สร้างความสุขสร้างประโยชน์ตน ในระยะยาว ต้องค่อยเป็นค่อยไป เบื้องต้นของการภาวนา เมื่อเราเริ่มทำงานหนัก แล้วต้องทำงานให้ ครบเดือนถึงจะได้เงินเดือนตอนนี้ยังไม่ได้ ในถ้าเราเชื่อมั่นในความ ซื่อสัตย์ของเจ้านาย เราก็ทำงานหนักทุกวันทุกวัน ก็มั่นใจว่าสิ้นเดือนแล้วจะได้เงินเดือน การภาวนาของเราก็เหมือนกันถึงจะรู้สึกว่ายาก ถ้าเราทำไปเรื่อยๆในที่สุดแล้วจะได้ผลงาน แต่ในปัจจุบัน เรามุ่งที่การสร้างเหตุ เรื่องผล ผลก็ตามมาอยู่หรอก แต่ไม่ต้อง ใจร้อน ไม่ต้องคาดหวัง ก็เปรียบเทียบได้เหมือนกับ คุณหมอ คุณหมอมีคิวยาว ทั้งวัน แต่คุณหมอต้องให้ความ เอาใจใส่ความตั้งอกตั้งใจ ความเมตตากับคนไข้ทุกคน ไม่ใช่ว่าคิวยาวคนไข้บางคนก็ตั้งใจ คนไข้บางคนไม่ตั้งใจ อย่างนี้เป็นหมอที่ ใช้ไม่ได้ หมอต้องให้ความสำคัญ ให้เกียรติ ให้ความเคารพ ความเอาใจใส่กับคนไข้ทุกคน เราก็เหมือนกันต้องให้ความเคารพ ความเอาใจใส่ กับลมหายใจ ทุกลมหายใจ ถือว่าแต่ละลมหายใจที่ก็มี เอกลักษณ์ของมัน ถึงจะคล้ายกับ ลมหายใจที่แล้วก็ไม่ไม่เหมือนกันทีเดียว ถ้าเรามีสติตลอด ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหนึ่งลมหายใจ เรียกว่าประสบความสำเร็จ น่าภูมิใจ เหมือนได้รักษาคนไข้คนหนึ่ง รับคนไข้ต่อ เราใช้กุศโลบาย ที่เหมาะกับเราจะเป็นการนับลมหายใจ และจะเป็นการบริกรรม และจะเป็นแค่การ ตั้งสติรู้อยู่ กับธรรมชาติของลมที่ปรากฏ ต้นลมกลางลมปลายลมตลอดสายของมัน หายใจออกต้นกลางปลาย ตลอดสายของมัน ถ้าเราตั้งใจไม่ตลอด นี่ก็เป็นการเปิดช่องให้มาร ในบทสวดมนต์และไม่ว่าขออย่าเปิดช่องให้มารเถิด ที่ถ้าเราขาดสตินี่คือการเปิดช่องให้มาร มีสติ ตลอดตั้งแต่ต้นลมทีเดียวจนที่สุดของลม แต่ไม่ได้เพ่งนะ เหมือนอยู่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนสนิท เหมือนเรา เราอยู่กับคนที่เรารัก ไม่ไม่ต้องมีใครบังคับ อยากอยู่ อยากอยู่ใกล้ชิด มีความสุข นั้นถ้าจิตจิตใจเราอยู่กับลมหายใจอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ด้วยความรัก ด้วยความพอใจว่าใกล้ชิด ผู้ที่เรารัก นี่ก็เป็น ตัวอย่างของโยนิโสมนสิการการปรับความคิดปรับมุมมอง ให้เอื้อต่องาน ถ้าเรามีความพอใจ ยินดีอยู่กับลมหายใจ โอกาสที่จิตจะหลุดไป กระโดดไปหาความบันเทิงกับความทรงจำ ความบันเทิงกับความคิด ปรุงแต่งต่างๆนานาจะน้อยลงเอง เพราะก่อนที่จิตจะหาความบันเทิงที่อื่น ก็ต้องเบื่อหรือว่าไม่พอใจกับงานเสียก่อน ถ้าเราสร้างฉันทะความพอใจกับงาน ความพอใจกับการภาวนาของเราแล้ว จิตก็จะอยู่ด้วยความพอใจ ไม่ต้องบังคับภาวนาวันแรกเนี่ยมันจะเจอความฟุ้งซ่านเสียเยอะ แต่ถ้าพอผ่านมันวันแรกวันที่สองที่สาม ถ้าไม่ฟุ้งซ่านมันก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องความง่วง นั้นในจิตใจของเรานี่ก็ ก็ต้องเผชิญกับความฟุ้งซ่านกับความง่วง ไม่ฟุ้งซ่านก็ง่วง ไม่ง่วงก็ฟุ้งซ่าน แต่เราใจเย็นๆ มันก็เป็นแขกเข้ามา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ตั้งสติขึ้นมาใหม่ ตั้งสติขึ้นมาใหม่ ล้มแล้วก็ลุก ล้มแล้วก็ลุก ในที่สุดมันก็พ้นภัยพ้นภัยแล้วก็มีความสุขเหลือเกิน ความปีติปราโมทย์ปรากฏ พอจิตออกจากอำนาจของนิวรณ์อำนาจของกิเลส